กันต์ กันตถาวร โพสต์ภาพขณะกำลังพูดคุยกับเสี่ยตา ปัญญา นิรันดร์กุล พร้อมข้อความหลังเจอดราม่า กันต์ กันตถาวร เจอดราม่าในการทำพิธีกรในรายการ เทนไฟท์เทน ซีซั่น 2 ในการชกของคู่แน็กชาลี ที่แพ้ให้กับ เจมส์ กิจเกษม โดยได้มีกระแสว่าระหว่างการทำรายการ กันต์นอกจากจะใช้คำพูดไม่เหมาะสม รวมทั้งไม่ทักทายแขกรับเชิญอย่าง โฟกัส จิรากุล นักแสดงและแฟนสาวของหนุ่มเจมส์นั้น ล่าสุด กันต์ กันตถาวร โพสต์ภาพขณะกำลังพูดคุยกับเสี่ยตา ปัญญา นิรันดร์กุล ประธานบริษัท เวิร์คพอยท์ เอ็นเตอร์เทนเมนต์ จำกัด พร้อมแคปชั่นว่า พลังใจ ความรัก ความซื่อสัตย์ ความมุ่งมั่น และความศรัทธาจะพาเราไปถึงจุดหมาย ด้วยความดีจะคุ้มครองเราเอง #กันเอง